อ่ะแล้วคุณมายังไงเนี่ย
อ้าว
กูก็มากับมึงนี่ไง
เอ้ยคนละอย่างกันนุ๊ก
หมายถึงเขา
อ๋อ
อ้าวพ่อหมอใช่ไหม
ครับหมอหมอ
ที่ฉันไปหางานที่บ้านใช่ไหมจ๊ะ
เป๊ะเลย
อ้าว
โอ้ยอยู่บ้านสร้างใช่ไหม
นี่แหละเขตติดต่อกันมาสร้างบ้านช้าง
อ๋อจ้ะพ่อหมอจ๊ะ
ครับ
ฉันไปหาพ่อหมอมาก่อนที่หลังเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้เขาก็ไปมาเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ผมมาทำขวัญบ้านเขา
อ้าวก็ฉันไปติดต่องานฉันจะบวชลูกวันนี้จ้ะ
เอ๊ะแล้วคุณมาบวชอะไรวันนี้แล้ว
อ้าวหมอนี่ยังไงซะแล้วก็ตอนไปคุยที่บ้านฉันก็บวชวันนี้
ยังไงอะ
จองไว้เมื่อไหร่เนี่ย
ขึ้นแปดค่ำเดือนแปด
ของฉันเดือนแปดขึ้นแปดค่ำ
คุณน่ะ น่ะมันจะมาตรงกันยังไงล่ะเจ้าภาพ
บวชกี่โมง
หมอจะมาเบี้ยวไม่ได้
บวชกี่โมงเนี่ย
บ่ายโมงตรง
คุณล่ะ
สิบสามนาฬิกา
มันก็ไม่เหมือนกันนะเจ้าภาพ
อ้าวยังไงอะ
หมอไม่ได้เลยก็ฉันเป็นคนไปหาหมอมาก่อนที่หลังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นนะ
แล้วงานซ้อนเปล่า
ฉัน ใช่ฉันยังบอกหมออยู่เลยว่าพ่อนาคน่ะพ่องตาย
พ่อนางองค์นี้แม่งตาย
พ่อนาคฉันน่ะพ่องตาย
แม่งตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คุณไม่มีผัว
ไม่มีจ้ะ
คุณไม่มีเมีย
เลิกแล้ว
อ้าวอยู่ทำไมล่ะมา featuring กันสิ
อะไร featuring คืออะไร
มาร้องเพลงร่วมกันประสานใจกันจัดงานร่วมกัน
อ๋อฉันไม่ไม่เก่งเรื่องเพลง
ไม่ไม่สามัคคีด้วยไม่ชอบ
เอาอีกแล้วคืนนี้คุณเลิกกันอีกแล้วแล้วพอคุณดีกันทีไรผมเห็นคุณนี่ทำกับข้าวให้ผัวกินทุกเช้าเลย
หมอจะเอายังไงจะทำได้ไหมเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อมันมาพร้อมกันขนาดนี้คุณบวชที่ไหนอ่ะ
เอาไงอะ
ใต้ถุนบ้านเนี่ย
คุณอ่ะ
ผมข้างบนบ้าน
เดี๋ยวหมอนั่งทำขวัญแม่งตรงหัวกระไดนี่เนี่ย
อ่ะทำได้นะ
ได้ได้
ทำได้แน่นะ
อ้าวสวัสดีลุงทองหล่อ
หลุงไหนแล้วพ่อนาค
ฮะ
พ่อนาค
และนาคไปไหนล่ะ
<laughs> เนี่ยแหละคือพ่อนาคจะบวช
ไอ้หนูอายุครบยี่ <laughs> ขอโทษไอ้นี่มันโหด
โหดไม่ได้เด็กถึงนี่โหด
อายุครบยี่สิบแล้วเนาะ
เมื่อวาน
ทำไมครับ
ครบพอดี
เมื่อวานครบพอดี
ใช่เพิ่งครบยี่สิบจัดวันเกิดไป
ดูแลลูกกูมาให้กินน้ำเยอะๆตาเหลืองขึ้นทุกวันทุกวันนะนะ
เอาไปงี้แหละ
เออแล้วแล้วหน้างานนี้มายัง
อ่ะอ่ะ
มีงานจัดอะไรบ้างเนี่ย
อ๋องานพระนางสิงห์ไพรนี่โต๊ะจีนพันกว่าโต๊ะ
ชื่ออะไรนะ
สิงห์ไพร
อ๋อพันกว่าโต๊ะ
พันกว่าโต๊ะรู้จักคนเยอะ
ยิ่งใหญ่อะดิ
ใช่ครับ
มีมหรสพอะไรบ้างวะ
ลิเกศรรามน้ำเพชร
ว้าวมีคืนเดียวเหรอ
ห้าคืน
มีคณะพรเทพไหมหมออยากดู
ไม่ไม่ครับคณะพรเทพเขามาไม่ได้
มาไม่ได้
เออ
คอนเสิร์ตมีไหม
มีมีครับ
ใครว่านักร้องน่ะ
เพลงศรรามหนึ่งแล้ว
โอ๊ยอันนี้ผมชอบสอนพระราม
สอนพระราม
เออ
คนที่สองนี่เพลงน้องบิ๊กเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลมาใหม่เคยได้ยินเปล่า
ถูกสเปค
เออแล้วก็นางเอกน้ำเพชรไอ้เพลงอะไรไอ้แถแล้วเคยได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยมึงเคยฟังจริงปะเนี่ย
ก็นี่ไงเขาหามานี่ไง
แถแถแถ
เออแล้วก็อีกคนนึงพระเอกคนของใจอ่ะ
ใครอ่ะ
อุ้ยเพลงเขาดังนะยี่สิบล้านกว่าวิวแล้ว
มันร้องยังไง
ชื่อออ่างออ่าง
อ๋อไอออส
มึงใครเนี่ย
ใครเนี่ยออส
ไอออสไหนแล้วไม่ใช่
สระเอออ่าง
ตะเลออังไอเอา
เดี๋ยวคนดูไปดู YouTube เอา
ไม่ได้คุยกับกูอ๋อน้องเอส
น้องเอสน้องเอส
เขามาเหรอ
เข้ามาเข้ามา
ไหนบอกเขาเป็นโรคร้องเพลงไม่ได้ไง
เขาหายแล้ว
ไม่ได้ยินข่าวอะไรโลกอะไรอีกล่ะ
อ๋อมันหายแล้ว
หายแล้วเขาไปรักษามาแล้ว
เออมันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวนี้เอดแห้งเขารักษาได้
เป็นไรนะ
เอดแห้ง
เออคุณรู้ได้ไงว่าเขารักษาได้
นี่ไปเอานาคอีกองค์มาไป เดี๋ยวตีหนึ่งจ้ะ
จะคุยกับมันเนี่ยเออเอาจัดงานใหญ่โต
จัดงานใหญ่โต
โต๊ะจีนพันกว่าโต๊ะ
ครับผม
ตัวคืนนี้ใส่กางเกงตัวนี้นอนนะ
ฮะ
โอ้มึงชอบอีก
ต้องชอบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแล้วนาคมายังนาคมายัง
เอ่อเดี๋ยวกำลังแต่งตัวอยู่จ้ะ
นาคเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามนาคหน่อยนะโอเคสวัสดีครับใครครับเนี่ย
จ้ะ
พ่อนาคครับ
พอนาคไป ลงไปตามนาคที่จะบวชให้หน่อยสิ พอนาคใช่ไหมไปเอานาคมาไป เออไปเอามา อยู่ไหนวะเนี่ย
พ่อนาคยังไม่มาเหรอจ๊ะ
พ่อนาคมายัง
ฮะเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะอุ้ยตายแล้ว
กามเกิมแข็งไปหมดแล้วมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ พ่อนาคพ่อนาคจ๋าพ่อนาค
นาคอยู่ไหน นาค ใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
แล้วกูถามว่านาคที่จะบวชอยู่ไหนแล้ว
ก็ช้าจัง
พอนาคใช่ไหมไปตามนาคมาดิ
ทุกเรื่องเลยนะ
ไปตามมากูก็งงมาดิ กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยพ่อหมอ
กูน่ะไหวแต่ก็มีลืมๆกันบ้าง
เออ
ที่ผายจะมาโทษกูไม่ได้หรอกมึงบวชก็แทบทุกคืนน่ะ
ก็จะพาพ่อขอเออ
เดี๋ยวคนบาปจะดวงใจแม่ เออ นี่ชื่ออีนาฏกุหลาบใช่ไหมเนี่ย
ชื่อนาตยาจ้ะ
อ๋อเนี่ย
ยังไม่ดังเลยที่ไผ่หลบแล้ว
โอ้วันนี้ออกมาไม่ยิงเลยอ่ะ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวซ้ำเมื่อคืน
จะได้จะได้ไม่ต้องถาม
เนี่ยนาค
นาคเชิญนาคนะเออ
น่ะ เออยังไม่รู้อีกเนาะ
เชิญนาคเชิญนาค
พ่อหมอ
ครับ
และฉันเอาใบสีออกมาได้เลยไหมจ๊ะ
อ่ะได้ได้ใบสีอยู่ไหนเรียกใบสีเข้ามาเลย
จ้ะ เออ
เออเรื่องนี้ไปสีเปล่า
เออ
ให้หนูไปเอาใบสีมา
มีดิ
มีมี
สิลูก
ไอ้บ้าเรื่องนั้นไม่มีใบสี
อ๋อ
นี่คุณบวชที่ไหนกันนะ
ที่หลังเล่นรวมเลยดวงใจคนบาป เล่นรวมกันไปเลยทีเดียว
กูก็งง
ใบสีมาพ่อหมอ วานพ่อหมอเช็คใบสีให้ด้วยนะจ๊ะ
อืม ได้จ้าขอบ
ฉันเพิ่งเคยจัดงานครั้งแรกจ้ะหมอ
ขอบคุณแม่นาคไม่พูดหมอลืมแล้วเนี่ย
อืม
ช่วยหน่อยจ้าช่วยหน่อย
เออเหรอใบสีมาจากไหนจ้ะเนี่ย
นี่มาจากพี่ออนพี่เห็นได้ไงเนี่ยใบสีพี่ออนนะ นั่นเนี่ยเขาติดชื่ออยู่เนี่ยเออ
พี่ออนเขาเป็นเจ้าภาพเขาช่วยทำบุญใบสีจ้ะ
ถึงว่าใบสีชื่อพี่ออนใหญ่โตนะ
<laughs> พี่เขาเป็นคนใหญ่โต
เขาก็ต้องกว้างขวาง
ใช่
เขากว้างขวาง
พี่เขา
ใบสีใบสีพี่ออน
ใจบุญมีน้ำใจช่วยเช็คหน่อยจ้ะ
ไข่ไม่ได้เลยคือไข่ลูกยอดกับกล้วยสีทอง
ขาดไม่ได้
แล้วมันไปไหนละไข่หมอเนี่ย
ตายแล้วไม่มีเหรอจ๊ะ
ไม่มีนะ
อุ้ยสงสัยพี่เขาจะลืมจ้ะวานพ่อหมอช่วย้เช็คดูอีกทีนะ
ไม่ได
ไม่ได้เรื่องซะมั้ง
แล้วทำไมเอาไข่กับกล้วยมารวมกันละจ๊ะ
ตายแล้วจริงเหรอจ๊ะหมอ
ต้องย้ายออก
ย้ายให้หน่อยจ้ะ
เอาไว้ที่เก่าเถอะจ้ะ
ทำไมจ้ะ
ดึงแล้วมันยุ่ยติดมือหมอเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะเขียวจังเลยไป
ดูของผมดีกว่าครับ
ใบสีจากไหนครับ
โอ้ยผมมาจากเชียงใหม่มาจากเหนือ
เออไปได้เมียอยู่ที่นู่นอีกแล้ว
<laughs>
ไหนเดี๋ยวขอเช็คหน่อยสิ
เมียเก่าจะเลิกไปแล้ว
ไม่อยากทำอืม
ทำไมมันเกลี้ยงอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
เอาใบสีมันก็ต้องสะอาดสะอ้าน
แล้วทำไมไปเอามะพร้าวเอาไว้บนยอดล่ะ
เอาตายแล้วนะ
มันเป็นยังไง
เฉาะยังอ่ะ โอ้โหเป็นไงหอมไหม
เอ่อกลิ่นมันขี้ตากฝนนะจ๊ะ
<laughs>
มันคลุ้งอะเนาะ
มันมันมานานมันอบไงครับ
โอ้ยไข่ก็ไม่มีนะอยู่ไหนเนี่ย
มีมีหมอดูดี
ดูให้ดี
เจ้าภาพ
ฮะ
ขอให้ใช้ไข่ไก่ไข่เป็ด
อันนี้ไข่อะไรครับ
นกกระทาจ้ะ
ว้าย ไม่เล็กจัง
กล้วยก็กล้วยน้ำว้านะ
แล้วนี่กล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วยตีนเต่าอ่ะ
โอ้โห ผิดแล้ว
เอาไว้ที่เดิมอะเนาะ
เอาไว้นั่นแหละ
อาจจะพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญเมียผมไปไหนเนี่ย
อ่ะเอาเลยครับ
ๆนู่นนู่นอยู่นู่น
รับดอกไม้
สี
เมียคุณนี่หัวสูง
อีสีมึงจะลำถวายมือด้วยไง
เอาเขาแต่งตัวมาให้เกียรติกับงาน
พร้อมยัง
ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาค่ะ
เออ งานอะไรเออไม่ใช่ไม่ใช่โยนดอกไม้มึงแต่งงานกับใครแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
มันจะโยนอย่างเดียวเลย
โอ้ อยากเห็นเจ้าบ่าวจังเจ้าสาวทำผมอย่างเงี้ย
เจ้าบ่าวก็นั่งนู่นไงเจ้าบ่าวนู่นน่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วเปิดงาน
เปิดงานได้เลยนะจ๊ะ
อีสีไว้หนวด
อ่าเตรียมตัวเปิดงานนะ
เชิญพร้อมนะพร้อมนะ
ใครอะ
จะเปิดงานแล้วนะ
อะไรอะ
เปิดเปิดตูปะ
เปิดงาน
อย่าให้เกินตีหนึ่ง
เฮ้ย
ว้าว
เอาเฮ้ยโอ้โห
ตายแล้ว
ไอ้อีหนูช่วยหน่อยไอ้ไอ้หนูช่วยหน่อยลูก
ยิงยังไงเนี่ยน่ะ
โอ้โห
โอ้โห ตั้งดีๆตั้งดีๆนะมึงไม่ยิงไปที่อื่นแล้ว
ยิงเป็นกระสุนโค้งพี่หนูดูหนังมา
ไอ้นั่นลุกยากจังเลยอ่ะอ่าเปิดงานใหม่
อะ
เปิดงาน
โอ้โห
อืม
เอาเฮ้ย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
ตายแล้ว
ขอโทษด้วยผู้ใหญ่อีฉันตั้งใจเองค่ะ
เออเออ
ไม่ตั้งใจสิ
พร้อมยัง
อ่า เฮ้ย โอ้โห
เป็นไรสี
สงสัยสีจะมีลูกให้พี่ไม่ได้
เอาเขาแล้ว
เฮ้ยไม่ถึงก็แท้งหรอก
อ่ะเริ่มเลยหมอ
ตั้งจิต ตั้งจิตตั้งใจนะ
อ่าครับ
อ่ะทุกคน ล้อมวงกันเข้ามา ล้อมวงกันเข้ามานะเออล้อมวงเข้ามาเอออ่ะหมอหมดพันหนึ่งหมอเลิกนะ
เอ้ยไม่ใช่ไฮโล
อันนี้หมอโปให้
เออโปให้
ทำไมนาคสนจังองค์เนี่ย เออนั่นแหละขอบคุณมากนะ
ตัวใส่กางเกงตัวนี้นอนนะ
ชอบเหรอ
ชอบมากเลย ทำผมอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> มึงนี่แปลก
ได้ได้จัดให้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เฮ้ยหมอหมอหมอ อุ้ย
ของขึ้นนะสิของ
เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรอะ
รู้สักมา
สักอะไร
กอบเพชรเจ็ดสี
โอ้โหสักประเภทเจ็ดสีด้วย
เก่ามาก
ตัวพระเอกเป็นด้วย
นึกว่าสักอัศนัยอะสิ
ผู้ใหญ่จะสักอัตนัย
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะของลงเลย
ไปเปิดดูที่ไหนมาวะเนี่ย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักอะไรมาเนี่ย
แมคโคร
พูดถึงว่าตักวักใหญ่เลย
ตักเลยตักเลย
ใจเย็นนะตั้งสตินะ
Yes sir
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้โหตายแล้ว
สักอะไรมาผู้ใหญ่
ไม่ได้สักอะไรนั่งทับไข่ตัวเอง
อุ้ยทุรนทุรายน่าดูเลย
ว่าช็อตใหญ่เลย
อ๋ออีตอนลุกมันคงดึงสินะ
พ่อนาเอ้ย
โถคนบ้าเลย
พ่อนา ก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นเจ้ารู้ไหมว่าพ่อของเจ้าลำบากจัง
ฟังประวัติ
หลังโซฟาหน้าโซดินหากินเลี้ยงแม่
ครับ โอ้เอาเอาน้ำหน่อยไหมพ่อนาค
เป็นไรจ๊ะพี่จ๊ะ
พ่อหมอ
พี่เป็นไรจ๊ะ
คอแห้ง
อ๋อคอแห้ง
คอแห้ง เสียงแห้ง
ไม่สับ โอ้โหของเยอะซะมั้งเนี่ย
มันก็มีอยู่แค่สองอัน
โอ้โห
หาอะไรนักหนามีอยู่แค่สองอันนะกู
น้ำปั่น
นิดหนึ่ง
เฮ้ยหมอ
นิดหนึ่งนะครับ
จะดีเหรอ
เรียกเสียง
ใช่เหรอ
แก้กระใสพรเทพสอนมา
นิดเดียวนะนิดเดียวนะ อือหือ เป็นไงดังป๊อบเลย
ปลืด
อ่ะ โอ้โห
มึงเป็นผู้หญิงเหรอ
เรียกเสียง พ่อนาเอ้ยพ่อนาก่อนที่เจ้าจะเกิด
เยอะ
มานั้น
เป็นไรจ๊ะ
สเลดเยอะ
โอ้ตายแล้ว
แม่
กระโถนไหมจ๊ะ
เอามานิดนึง
อุ้ย อุ้ยไม่ ระวังสิจ๊ะแม่หมอ
อันนี้ไม่ได้คุยกันเนาะ อันนี้อันนี้มันมาแบบเซอร์ไพรส์อะเนาะเออ
เออ
เชื่อ
ก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นแม่ของเจ้าก็ลำบากจ้างลางสู่ฟ้า
สี
หน้า สู้ดิน
อืมไม่ไหวแล้ว
หา แย่
อื้อหือเปิดไม่ทัน พอหมอเบาๆนะ ไม่ไหวนะ
หากินเลี้ยง
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
และครอบครัวโอ้ โอ้พระคุณ
อืมไม่ดี
พอทูลหัว อย่าวาด อย่าวาดกลัวไปใหญ่ ขอให้เจ้า ตั้งจิตตั้งใจบวชให้ เราเด้ บิดาละมา ดอน
เออ
เจ้า
หมอกินอะไรเข้าไปนะ
เจ้าอดนะ จะเกิด
เคิมนะ
นี่เนี่ย บ้าปะเนี่ย มันไม่ใช่เหล้านี่มันกระโถน
มึงไม่เปิดฝาก่อนดิ
มันมีฝาที่ไหนล่ะ
เอา
อ่ะ
พ่อนาคเอ๋ยพ่อของเจ้าน่ะลำบากตากตำไปอยู่ที่นั่นที่ที่นี่ที่
ไปจ้ะ อืม
ล่าสุดได้กับอีกี้ตลาดวังน้อย อันนี้คือเป็นประวัติ
โอ๊ยตั้งแต่สมัยเด็กๆสิบสี่สิบห้าตอนนั้นน่ะ
เขารู้ได้ไงอะคุณพ่อ เขารู้ได้ไง
ฮะ
เขาไปด้วย
สิบสี่สิบห้าเลย
อืมตอนนั้น
ไม่ไม่หมอร้องที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ
เฮ้ยไม่มี
อีกี้ที่วังน้อย แล้วก็แอบคุยกับอีออยมินบุรี
อ้าวพ่อยังไม่เลิกเหรอครับ
ไม่มีลูกไม่มีลูก
ล่าสุดก็แอบไปได้กับอีนีอยู่ที่บางนา
เออ ร้องอะไรครับหมอ
ประวัติ
ประวัติประวัติของผมนี่นี่คือประวัติตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ที่ผ่านมา
ตอนนั้นวัยรุ่นไง
อ่า
หัวเรี่ยวหัวต่อ
อ่า
แต่ตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆผมเนี่ยพ่อพระคนหนึ่งเลยล่ะ
เลอ อ่า
เทวดามาเกิด
เป็นพ่อพระดีไม่จบไม่สิ้น
อืม
ล่าสุดเขาไปฮอกอินทำไม
อื ม มันต้องเรียก
แม่นาคตอบได้ไหมทำไมนาครู้
ไปส่งแม่
ไปส่งแม่
แม่แม่วันนั้นแม่มางานไง
เอาแม่มางาน
แม่ผู้มีพระคุณ
โอ้ไปส่งแม่ดีจริงเลยหนอ
อืม
ล่าสุดแอบไปรอแม่ ไปรอแม่
ไปรอเขา
รอ
รอ
ไว้เฮียเสียงตก
ไม่ตกเนี่ยมัน
เสียงมันตก
เดี๋ยวตกนี่มันความหมายไม่เปลี่ยนเลยครับ
โอ้แม่งตีจริงจังแม่งไม่ฟังเลยอ่ะ
เออดูสิเนี่ยเหงื่อแตกหมดแล้วเช็ดเหงื่อหน่อย
ไป
เออ
ไปรอแม่
ไปรอแม่เสียงกูตก
ผมขอโทษครับ
แม่
ก็หมอไม่ไม่
ขอบคุณมาก
ออกเสียงไม่ชัดเนี่ย
เสียงมันตกมึงอะจริงจังจังแม่งตี
ซับคอหน่อย
เออโอ้ย
ขอบคุณสิ
เมียดูแลดีดีจริง
หนูขี้เกียจซับเลยเหรอพี่
มึงก็ฟังก่อนฟังดีๆเดี๋ยวมึงค่อยตี
ก็ผมไม่รู้ครับผม
ว่าไปรอแม่เสียงมันตกเหนื่อยหมดแล้วกูเนี่ยร้อนก็ร้อน
อืม
ติดไปเลยดีกว่า
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นทิชชู่รุ่นใหม่ซับดีครับ <laughs> โอ้มันบินได้ด้วยเหรอ หมอหมอดวงแก้วโทรหาแล้วน่ะ
ร้องลำบากว่ะ
เป็นแมส
อ๋อแมส
แมสแมส
ปิดยังไงครับแมสน่ะ
มันบินได้
<laughs> มันมีปีกครับ
มันบินได้ เมื่อกี้เมื่อกี้เอาด้านกาวแปะ มึงแปะผิด
เออแบบแบบหนูเคยแหมหนูแปะถูกหนูเคยแปะผิดแล้ว
มันไม่ได้ ไอ้ไอ้เล่นกับกูอย่างเงี้ยมันเล่นได้แต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงมึงไปเอาด้านกาวแปะไม่ได้นะเมียกูเคยเป็นนะ
เป็นไงล่ะ
เอาด้านกาวแปะเกลเดินเงี้ย
โอ้ยไอ้พวกมึง ไม่บอกมันดีๆล่ะ
ผู้หญิงมันก็พลาดกันทั้งนั้นแหละ
ทำไมล่ะบิ๊กกูเป็นกล้องวงจรปิดไง มันแปะผิดกูต้องเห็นเลย
เอาประวัติดีๆสิครับ
ไม่มีหรอก
ใครอ่ะ
พ่อนาคเอ่ยพ่อนาคมีเมียหรือยัง มีแล้วครับตอบตอบแบบเป็นทำนองหน่อย
โอ้
พ่อนาคเอ่ยพ่อนาคมีเมียหรือยังเอ่ยจ้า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 
โอ้โหสุดยอด
มี เออพ่อนาคพ่อนาคมามาทำขวัญไม่ได้หมอบวชเอง
เฮ้ย ทำให้เขาสิ
เสียงดี
ถามองค์นี้
อันนั้นมีแล้ว
ไม่บริสุทธิ์
แล้วลุงยนต์มีเมียหรือยัง
โยนโยนไหนแล้วโยนมาพรุ่งนี้
ลูกมึงยังไม่เคืองกูเลยมึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวลูกกูหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ยรีบทำ มึงนั่งรอแห้งหมดแล้ว
นะฮะ ไม่เคืองหมอหรอก ทำไมไม่ใช้ที่มาร์กหน้าน้ำเพชรจะได้ชุ่มช่ำ แต่ก่อนแห้งก้านเดี๋ยวนี้ก้านแห้ง ขำว่าตัวนี้ชอบอ่ะ พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาคมีเมียหรือยัง
โอ้
ไม่
ไอ้หนูถามอะไรกันลูกเอ้ย
ไม่มี
เออตรงนี้
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
อย่างนี้เลยอย่างนี้ลูกนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋วตอบสิ
แม่เสียงดีว่ะ
ไม่มี
ลูกคอนี่ออกนาสิก
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
อย่างนี้อย่างนี้
เสียงดีเลยเสียงดีเนี่ย
ถูกอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย เขย่า
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
วันนี้จะ <laughs> วันนี้พลาด
แล้วเล็งทำไมเนี่ย
เข้าจมูกเต็มๆเลย
กูเห็นลูกคุณใช้นาสิเมื่อกี้ไหม
ใช่เป็นไง
ทำไมเขาต้องเก่งอ่ะ
ก็ก็
กลัวแม่
อะไรเนี่ย
พึ่งแตกลัง
<laughs>